สามคำนี้ยิ่งพูดยิ่งจน คุณแม่บ้านทั้งหลายที่กำลังบริหารเงินในครอบครัวอยู่ แต่ ทำยังไงอ่ะ เงินใช้ก็แทบจะไม่พอเลย เงินเก็บเหรอ ยิ่งหาไม่ได้เลยล่ะ คุณอยากจะเปลี่ยนนิสัยใหม่ไหมคะ ให้คุณเลิกพูดสามคำนี้ซะค่ะ คำพูดที่หนึ่งนั่นก็คือคำพูดที่บอกว่าไม่มีเงินน่ะ ทุกๆครั้งที่คุณพูดบอกว่าไม่มีเงินไม่มีเงิน คุณก็จะไม่มีเงินจริงๆใช่ไหมคะ คุณลองดูที่ผ่านมาสิคะ และคำพูดที่สองที่คุณควรที่จะหยุดพูดนั่นก็คือ อยากได้อะไรก็ต้องอดเอาก่อนนะ เพราะเดี๋ยวเงินไม่พอใช้ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวมันก็จะไม่พอใช้สำหรับคุณไงคะ และคำพูดที่สาม ก็เงินจะกินจะใช้มันยังไม่พอเลย แล้วเงินเก็บอ่ะมันจะมีเหรอ นี่แหละค่ะ อีกหนึ่งคำพูดที่คุณยิ่งพูดยิ่งจน เพราะทุกๆครั้งที่คุณพูด ใจคุณก็จะห่อเหี่ยวไปด้วยใช่ไหมคะ เพราะสิ่งที่คุณยิ่งตอกย้ำ ยิ่งพูดซ้ำๆ สิ่งนั้นนะคะ มันก็จะเป็นจุดดำในใจคุณ และมันก็จะยิ่งใหญ่อยู่ในใจคุณ ทำให้คุณคิดมาก เครียด วิตกกังวล กลัวแต่ว่าเงินจะไม่พอใช้อยู่นั่นแหละ หากคุณอยากมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้แล้วแล้วก็ให้คุณวางแผนการเงินใหม่ค่ะ เลิกพูดเลิกบ่นกับตัวเองได้แล้ว แล้วก็มาฝึกเก็บออมไงคะ ถ้าหากคุณอยากจะฝึกนิสัยการออมแล้วก็ ให้คุณเริ่มจากแค่วันละหนึ่งบาทก็ได้ค่ะ เรามีน้อยเราก็ออมน้อย คุณรู้ไหมว่านิสัยอ่ะมันจำเป็น มันมีส่วนสำคัญมากกว่าจำนวนเงินอีกค่ะ เพียงแค่คุณฝึกค่ะ ฝึกตัวเองให้ทำทุกๆวัน ฝึกให้เป็นนิสัย ฝึกให้มันเป็นออโตเมติก ว่าวันนี้ฉันต้องเก็บเงินนะ แต่คุณไม่ต้องไปแคร์จำนวนเงินไงคะ คุณไม่ต้องแกะมันออกมาใช้ คุณอาจจะหยอดแค่วันละหนึ่งบาท สองบาท สามบาท หรือว่าวันละห้าบาท ห้าบาท ห้าบาท แบบนี้ก็ได้ค่ะ ยอดเงินออมนี้ให้ขึ้นอยู่กับความสะดวกของคุณค่ะ ให้คุณฝึกให้เป็นนิสัยให้ได้ก่อน แล้วปริมาณมันถึงจะตามมาค่ะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือหยุดพูด หยุดบ่น หยุดด่าตัวเองได้แล้ว เพราะทุกๆคำที่คุณพูดออกมา มันแสดงถึงการเฆี่ยนตีตัวเองค่ะ มันทำให้เรา พลังงานตกค่ะ มันทำให้เรา ไม่มีแรงอ่ะ จิตใจห่อเหี่ยวอะค่ะ แล้วคุณก็จะได้ผลลัพธ์ตามที่คุณพูด ถ้าหากคุณอยากจะมีเงินเก็บแล้วแล้วก็ คุณเปลี่ยนภาษาพูดกับตัวเองใหม่ค่ะ ฉันมีเงินเหลือเฟือ เงินของฉันกำลังงอกเงย เงินของฉันกำลังเติบโต ใช่ คุณอาจจะหยอดแค่วันละบาท แต่ความรู้สึกคุณไปแล้วไงคะ ใจคุณฟูแล้ว แล้วคุณอยากทำอะไร มันก็จะฝึกตัวเองค่ะทำให้ตัวคุณเองนี่แหละมีพลังงานดังนั้นจะเห็นได้ว่าสิ่งที่คุณควรที่จะฝึกก่อนสิ่งที่ควรจะเริ่มต้นก่อนนั่นก็คือใจของคุณเองค่ะฝึกจากภายในเพื่อให้มันส่งออกมาภายนอกค่ะหากวันนี้ใจเราไม่ห่อเหี่ยวแล้วการกระทำเรามันก็จะไม่เหี่ยวตามค่ะคุณคิดว่าจริงไหมคะถ้าคุณคิดว่าจริงพิมพ์คำว่าจริงใต้คอมเมนต์ให้นุ้ยด้วยค่ะคุณพร้อมที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นหรือยังคะเลิกพูดแล้วจะได้เลิกจนค่ะถ้าหากคุณคิดว่าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแล้วพิมพ์คำว่าฉันพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วใต้คอมเมนต์ให้นุ้ยด้วยนะคะอย่าเชื่อในสิ่งที่นุ้ยพูดถ้าหากคุณยังไม่ได้นำไปลงมือทำฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจครูพี่นุ้ยไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะครูพี่นุ้ย OnlineMediaExpert บ๊ายบาย